ส่คอนแทคเยอะๆ ตาแห้งแล้วแบบเกือบจะตาบอดอะถ้าแบบไม่บำรุงไม่ดูแลก็คืออาจจะตาบอดได้เลย Yes Care มันเป็นวิตามินบำรุงสายตานะที่พี่เห็นพี่ยุ้ยจีรนันท์เขาก็กินใช่ไหม เขามีสารสกัดบิลเบอรี่ ดอกดาวเรืองด้วย แล้วก็มีวิตามินรวมก็คือมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B มี zinc นะคะ มันจะช่วยเรื่องประสาทตา อันนี้คือง่ายๆเลย ทานวันละหนึ่งเม็ดมันก็จะช่วยเราบำรุงไปถึงระบบประสาท ประสาทตา ประสาทการมองเห็นของเราเนาะ แล้วตัวเนี้ยเขาก็มีวิตามิน E มันก็ช่วยต้านแบบอนุมูลอิสระด้วย เขาจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ นี่เป็นกลิ่น mixed berry ด้วย หอมมากจริงๆ เราก็กินได้เลย วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะ คือยิ่งในยุคแบบเนี้ยเนาะที่เราต้องเจอทั้งฝุ่นทั้งแดดเจอแสงเจอหน้าจอ เจออะไรรอบตัวแบบนี้นะคะ ก็ต้องดูแลสายตาดูแลดวงตาของเราด้วย Yes Care เลย วันนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้ด้วย ปกติ หนึ่ง กระปุก พันหกร้อย วันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง กระปุก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แพ็คนี้คุ้มที่สุด สาม กระปุก หนึ่งพันเก้าสิบ บาท หนึ่ง กระปุกก็ว่าถูกแล้วนะ แต่ สาม กระปุกคุ้มกว่านะจ๊ะ เหลือกระปุกละ สามร้อยหกสิบสาม บาท เอาไปตุนเลยเพราะว่าต้องกินยาวๆอยู่แล้ว Yes Care เท่านั้นค่ะ จัดกันใส่ตะกร้าไปได้เลยนะจ๊ะ